You again.
นี้พบกับ YGZ CHANNEL นะฮะไม่ได้เจอกันมานานสัก 2 3 4 5 6 7 8 9 10 วันนะฮะ วันนี้เราจะมาทำ challenge นั้นให้เป็น challenge ที่สมบูรณ์แบบนะฮะ วันนี้เราจะมาทำ challenge คือเปิดกล่องและรีวิวปืนที่ได้จากกล่องนะฮะ ซึ่งกล่องผมได้เคลียร์ไปแล้ว นี่นะฮะ เลื่อนไม่ได้แล้วนะฮะ กล่องนี้เคลียร์แล้ว กล่องนี้ยังเลื่อนได้อยู่นะฮะ แต่ว่าเป็นสัตว์นะฮะ ซึ่งไม่มีอาวุธแล้ว แล้วก็ไม่มีของตกแต่งแล้วถือว่าเคลียร์แล้วนะฮะ ส่วนกล่องนี้เลื่อนไม่ได้แล้วนะฮะ เหลือ 4 ชิ้นนะฮะ แต่ว่ากล่องใหญ่นี่คือน่าจะเคลียร์ยากนะท่านผู้ชม ก็มีเท่าไหร่ มี 1 กับมี 2 นะฮะ โอเค ดูดิว่าวันนี้เราจะได้อะไร แล้วก็เล่นตัวนั้นนะฮะ แล้วก็จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมดู โอเคฮะ เป็นเจ้า sniper นะฮะ จังหวะนี้ โอ้โห ล้อเล่น <coughs> เอาเฮ้ย มันได้2กล่องนี่หว่าลืม วันนี้เราจะมาดูกันนะฮะว่า เราจะได้อะไร หรือเราจะได้รีวิว2กระบอกนะฮะ ท่านผู้ชม แต่ว่าโชคชะตาผมว่ามันไม่ได้2กระบอกหรอก มาลองเลย 707เฮ้ยได้2กระบอกท่านผู้ชมได้2กระบอก เฮ้ย2กระบอกนะฮะ โอ้โหได้2กระบอกมารีวิวให้ท่านผู้ชม เฮ้ย ให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ โอ้โห อะไรจะโชคดีปานราชนี ซึ่งผมจะแบ่งรีวิวเป็น2ตอนนะฮะอ้าวเฮ้ย โอ้มันไม่ใช่ snipe เหรอ มันไม่ใช่ snipe นะฮะ โอ้ต้องขอโทษทีนะฮะ เราจะแบ่งรีวิวเป็น2ตอนนะฮะท่านผู้ชม เพราะว่าเราได้2กระบอกเนาะ เราก็จะแบ่งรีวิวเป็น2ตอนนะครับผม โอเค โอเคนะฮะเอาเป็นว่าเรามารีวิวเจ้าตัวนี้ก่อนดีกว่าเนาะ เพราะว่าเราได้เป็นตัวแรกนะฮะ เราจะมารีวิวของเจ้าในเรื่องของตัวนี้ก่อนนะฮะ โอเค เราไม่รีรอนะฮะ เราจะไปที่คลาสสิกพูกันเลยนะ โอเคท่านผู้ชม ผมบอกเลยว่าปืนเนี่ย ผมคิดว่ามันอาจจะโหดนะ โอ้ยมี3คนนะท่านผู้ชม ผมไม่พูดพร่ำทำเพลง บุกไปเลย อย่าไปกลัว ใช่ไหมล่ะกวน เฮ้ย มันยิงยังไงเนี่ย เอ้า เฮ้ย มันยิงเป็นอะไรวะ มันยิงเป็นลูกซองหรือมันยิงเป็นอะไร อ๋อ มันยิงเป็น เหมือนเป็นคลื่นพลังนะท่านผู้ชม มันยิงเป็นคลื่นพลังนะฮะท่านผู้ชม อ๋อ มันยิงเป็นคลื่นพลังนะท่านผู้ชมนั่นเองนะฮะ เราขึ้นมาอยู่ด้านบนดีกว่านะ โอ้ยิงเป็นคลื่นพลังนะท่านผู้ชม โอเค damage นี่ ไม่รู้ได้หรือเปล่านะ เพราะว่าส่วนมากผมยิงไม่โดน โอ้โห มันได้เปล่าวะ ไม่แน่ใจนะฮะท่านผู้ชม แต่ว่าเราก็ได้มาแล้วนะฮะ เออ ใช่ใช่มันเหมือนมีขาย เราจะได้มารีวิวให้ท่านผู้ชมดูเลยว่า ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันควรซื้อดีหรือเปล่านะ หรือว่าเราก็ ควรให้มันอยู่ในตลาดต่อไป นะฮะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเราควรซื้อมันหรือเปล่านะ เจ้าปืนตัวนี้ โอ้โห ถ้ายิง อุ้ยอุ้ย โอ้โห ต่ำ โอ้โห เต็มเต็ม ถ้ายิงโดนหัวก็ค่อนข้างแรงนะ แต่ว่าถ้ายิงไม่โดนหัวเนี่ย ก็น่าจะสู้ปืนอื่นไม่ค่อยได้นะ น่าจะเป็นปืนที่งั้นๆนะครับ แต่ถ้ายิงโดนหัวก็อาจจะ work มั้งหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะจ๊ะ มีความสามารถยิงทะลุกำแพง ยิงทะลุเกาะด้วยเปล่าวะ โอ้ย ว้ายหมื่น เดี๋ยวผมจะออกไป ดู เขาเรียกว่า ความสามารถให้นะท่านผู้ชม ไม่ต้องห่วงเราจะได้รู้ความสามารถกันอย่างแน่นอน โอ้ท่านผู้ชม คือยิงใส่หัวเนี่ย ยิงใส่หัวเนี่ยท่านผู้ชม เหมือนจะ work เหมือนจะเฉยๆนะ แต่ผมว่ามันไม่ work หรอก ดูจากร้อยทั้งร้อยแล้วก็ เป็นปืนที่ถูๆไถๆไปได้เลยนะ ใน การเล่นนะ ผมว่ามันก็ ถูไถเฉยๆอะ พระเจ้าช่วย บ้าบอไปแล้วนะครับ ปืนอะไรกันนี่ ได้คิวกันบ้างไหมเนี่ย เฮ้ย เห็นอย่างนี้เราที่3นะท่านผู้ชม ยิงไปเลยครับ ยิงไปเลย โอ้โห ตายแล้ว มันดีหรือเปล่าเนี่ย มันดีไม่ดีท่านผู้ชม เราก็ได้มาแล้วนะ เราได้มาเราก็ต้องรีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะว่ามันเป็นปืนลักษณะยังไงนะฮะ เวลาหลายคนได้มาจะได้รู้ว่ามันดีหรือเปล่า หรือว่ามันยังไง นะฮะ โอ้ ตอนนี้เราโดนมีดไล่จ้วงครับ โอ้โห ตายไปดีเรียบร้อยแล้วนะฮะ แหม คนดีๆเขาไปเล่นตอนตรงไหนกันเนี่ย เราเจอแล้ว เราเจอแล้วฮะท่านผู้ชม เราเจอแล้ว โอ้โห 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 ถ้านัวกันแล้วเขาไม่รู้เนี่ยเราก็แอบยิงได้เลยนะ คือว่ามัน ก็เหมือนจะดีมั้งนะ ผมก็ไม่แน่ใจฮะ ต้องมาลองดูอีก <coughs> เมื่อกี้ผมเหมือนเห็นมันทะลุกำแพงผมวะ มันเป็นปืนทะลุกำแพงปะ เอ๊ะ ใช่เปล่าวะท่านผู้ชม ผมลืมอะผมไม่แน่ใจอะ ผมไม่แน่ใจมันทะลุกำแพงหรือเปล่านะ เอ๊ะ เดี๋ยวผมต้องไปดูแฮะ ผมลืมท่านผู้ชม ผมลืมจริง เดี๋ยวก่อนนะ โอ้เราจบไปกับอันดับที่3นะท่านผู้ชม โอ้เลขสวยมาก 9 9 9 9 9 9 9 นะฮะ โอ้โห เราจบไปอันดับที่3นะ เดี๋ยวผมจะไปขออนุญาตไปดู อ๋อ อุ้ยทะลุกำแพงนะท่านผู้ชม ปืนนี้ทะลุกำแพงนะฮะ คือ ทำ quest ยิงทะลุกำแพงได้ด้วยนะ โอ้โหท่านผู้ชม อาจจะเป็นเพราะโมดูลเราก็ได้โมดูลเรา 4% เองนะ ก็ไม่แน่นะ คือมันอาจจะ อย่างนี้ต้องลองอีกรอบ เราจะไปที่คอลอสเซียมกันนะท่านผู้ชมกับเจ้าปืนตัวนี้นะฮะว่ามันจะโอเคปานไหน โอเคนะฮะ โอเค โอ้โห ด่านเมื่อกี้ยังยับเลยคอลอสเซียมนี่น่าไม่น่าจะต้องพูดถึง โอ้โห ท่านผู้ชม มันเหมือนจะโอเคนะ แต่ต้องยิงให้โดนหัวว่ะ ถ้ายิงไม่โดนหัวนี่ก็นะ ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะท่านผู้ชม ถ้าได้มาก็เน้นให้โดนหัวนะ 3นัดตายนะถ้าโดนหัวนะท่านผู้ชม 3นัดตายนะถ้าโดนหัวนะท่านผู้ชม ตอนนี้มันมีปืนรถตู้มาใหม่นะท่านผู้ชม ตอนเนี้ย คือมันมีปืนพวกที่เขาหา ที่มันหายากกันนะ เนี่ย เหมือนปืนเนี่ย มันหายากนะ แต่ว่า ผมเห็นว่าเดี๋ยววันที่2นะ มันจะเป็นปืนที่ดีกว่านะ ผมก็เลยจะเก็บตังค์ส่วนนี้ไว้ จะเก็บไว้ใช้ วันพรุ่งนี้นะฮะ วันพรุ่งนี้เราก็จะ มาดูกันนะฮะว่ารถตู้เนี่ย มันดีนักดีหนาเนี่ยมัน จะเป็นรถตู้มีอะไรมาขายนะ ผมก็ไม่ค่อยรู้นะไม่ค่อยได้ติดตามนะว่ามีอะไรดีๆมาขายนะ แต่ว่า พรุ่งนี้เราก็จะได้ซื้อกันแล้วนะท่านผู้ชม ซึ่ง ตอนนี้ผมมี 999 ใช่ไหมแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าผมมีเงินเท่าไหร่นะฮะ ถ้าจะรีวิวรถตู้คันที่2นะฮะ ของอีเวนต์นะ เราก็จะมารีวิวกันนะ ส่วนเจ้าปืนตัวนี้ตอนนี้ผมคิดว่ามัน ผมว่าโมดูลมันอะ มันต้องใส่ double damage แล้วล่ะนะ ซึ่ง damage มันนี่ เหมือนจะไม่ค่อยดีเลยนะท่านผู้ชม คือ ผมคิดแล้วว่าหลายๆตัวเนี่ยน่าจะดีกว่าเยอะนะท่านผู้ชม เจ้าปืนตัวนี้นี่คือ damage นี่ นะ เล่นแล้วเครียดนะผู้ชมดูตัวนี้ ดูดิ มันลั่นช้าไม่พอนะผู้ชมมันยังเบาอีกอะ ถ้าไปเจอศัตรูเก่งๆกลางทางนี่เราชักมายิงไม่ตายนะ ดูดิ พอมันจะตายท่านผู้ชมดูดิโอ้ แย่ละปืนนี้ถือว่ายังไม่ผ่านโปรนะ ไม่ผ่านนะฮะคือ รูปร่างมันสวยจริงแหละแต่ว่าผมว่ามันไม่ใช่ว่ะท่านผู้ชม โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ ใครชอบกดไลค์ subscribe ให้พี่หน่อยนะครับสำหรับ challenge การเปิดกล่องและรีวิวนะ เรามาดูที่กล่องกันนะครับตอนนี้กล่องเราเหลือ2อาวุธแค่2อย่างนะฮะเดี๋ยวพี่จะรีบไป หากุญแจมาเปิดให้น้องๆดูกันนะครับและส่วนกล่องใหญ่นะฮะก็จะ เหลือประมาณนี้นะฮะ นับที่300นะฮะดูหน้า300แล้วก็เลื่อนไปให้เจอ300นะ เลื่อนไปเจอ300อ่ะโหอยู่ตรงนี้เองฮะท่านผู้ชม ของมีแค่นี้เองนี่เห็นไหม นี่แหละ โอเคนะ เดี๋ยวพี่จะรีบไปปั๊มกุญแจนะแล้วมารีวิวให้ทุกคนดูนะฮะเจอกันคลิปหน้านะคลิปนี้ใครชอบก็กดไลค์ subscribe บีด้วยนะฮะเจอกันที่ปืนพกนะฮะคลิปหน้า โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ